อันนี้ร้านนวดปุ๊นะคะ อันนี้คือโซฟาเก้าอี้นวดฝ่าเท้า อันนี้เตียงนวดไทยนะคะ แล้วก็นวดไทยออยล์ เวลานวดไทยออยล์เนี่ยอาจจะมีการถอดเสื้อเราก็จะมีรูดม่านกั้นนะคะ ห้องนวดก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ ก็คือลูกค้าสามารถเลือกนวดได้เลย อันนี้คือราคานวดต่อชั่วโมงนะคะ สำหรับคนที่ต้องการนวดยาวๆนะคะ ปุ๊กก็มีชุดนวดให้ลูกค้าเลือกนะคะ ชุดที่1เนี่ยก็คือนวด2ชั่วโมง มีนวดฝ่าเท้านวดไทยออยล์เนี่ยปุ๊กคิด500สำหรับลูกค้าที่ต้องการนวดฝ่าเท้าแล้วก็นวดไทย2ชั่วโมงเนี่ยคิด450นะคะ ชุดที่3นี่จะเป็นนวดไทย2ชั่วโมง นวดไทยออยล์1ชั่วโมงรวม3ชั่วโมงคิด800สำหรับลูกค้าที่ต้องการนวดไทยนะคะ3ชั่วโมงยาวๆเลยคือจบคอร์สเนี่ยคิด700ชุดที่5จะเป็นนวดไทย3ชั่วโมง นวดไทยออยล์ชั่วโมงหนึ่งรวม4ชั่วโมงคิด 1,000 นะคะ แล้วก็ชุดที่6นวดฝ่าเท้า นวดไทยออยล์ชั่วโมงหนึ่งนวดไทย2ชั่วโมง รวม4ชั่วโมงก็คิด 1,000 เหมือนกันสำหรับคนที่ต้องการนวดฝ่าเท้าด้วยคอบ่าไหล่ด้วยนะคะ ก็จะประมาณชั่วโมง20นาทีปุ๊กคิด250นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนวดไทยออยล์2ชั่วโมง คิดแค่600นะคะ แล้วก็ชุดสุดท้ายเนี่ยคือชุดที่9คือส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะนวดแบบนวดน้ำมัน2ชั่วโมงเนี่ยปุ๊กคิดแค่600สำหรับคนที่อยู่ในมหาชัยและแวกใกล้เคียงนะคะ ที่ต้องการลงคอร์สนวดฝ่าเท้าเนี่ย10ครั้งปุ๊แถมให้2ครั้งนะคะ ก็คือ 2,200 บาทสำหรับคอร์สนวดไทยเนี่ย10ชั่วโมงนะคะ แถมให้2ชั่วโมงก็คอร์สละ 2,500 บาท คือลูกค้าเลือกได้เลยตามใจชอบนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ถ้ามากัน2ท่านเนี่ย คือปุ๊เนี่ยนวดแค่คนเดียว ก็จะนั่งรอที่เก้าอี้ตัวนี้เลยนะคะ ถ้านั่งรอไม่อยากให้เสียเวลาก็สามารถแช่สมุนไพรมือสมุนไพรเท้าได้นะคะ นวดลูกค้าแต่ละคนนะคะ พอจบแล้วเนี่ยปุ๊ก็จะเปลี่ยนผ้าปูทุกครั้ง เปลี่ยนปลอกหมอนด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ลูกค้าที่ต้องการนวดฝ่าเท้าเนี่ยปุ๊ก็จะมีผ้า เป็นผ้าคลุมโซฟา ให้นะคะ เวลานวดเสร็จเนี่ยปุ๊ก็จะเปลี่ยนผ้าคลุมทุกครั้งเหมือนกัน กันปลอดภัยด้วยเนาะป้องกันโควิดด้วย ปุ๊ก็จะคลุมผ้าให้ประมาณนี้นะคะ จะเปลี่ยนให้กับผู้นวดทุกคนเลยรับรองได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือว่าผู้ชายก็ได้ ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวนิดนึงเนี่ย ปุ๊ก็จะรูดม่านให้ประมาณนี้นะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าไม่มีใครเห็นแน่นอน เพราะว่าปุ๊นวดอยู่คนเดียว แล้วก็ปุ๊อยู่กับแม่ แม่ก็จะไม่ค่อยได้เข้ามาในห้องนวดอยู่แล้ว อาจจะมีเดินผ่านบ้างชะแวบชะวับ แต่เวลาลูกค้าเปลี่ยนเสื้อเนี่ยปุ๊ก็จะรูดผ้าม่านให้แบบ ปิดมิดชิดเลยนะคะ บางคนก็อาจจะให้รูดม่านก็จะประมาณนี้